ตั้งใจให้ดี เรามา ชุมนุมกันในที่นี้ ก็เพื่อที่จะฝึกใจดวงนี้แหละ ไม่ใช่เพื่อมุ่งหวังอย่างอื่น เพราะใจดวงนี้มันฝึกยาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าการฝึกอันใดในโลกอันนี้ สู้ฝึกใจไม่ได้ ฝึกใจนี่แสนยาก ดังนั้น เราจะทำเล่นๆไม่ได้ ต้องทำจริงๆ ต้องตั้งสติ ให้แน่วแน่ ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนั่น กรรมฐาน ข้อนี้ ย่อมเหมาะสมแก่ทุกคน เพราะว่า ความคิดทั้งหลายมันแล่นออกไป กับลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ถ้าสติเข้าไป ยับยั้งอยู่ลมหายใจเข้าออกนี้แล้ว ความคิดมันก็แล่นออกมาไม่ได้ จิตมันก็หยุดนิ่งอยู่ได้ ต้องทำดูมันจึงรู้ได้ ผู้ใดไม่ทำรู้ไม่ได้ คนชอบคิดอะไรมากๆนั่นนะ หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆ อย่างนี้บ่อยๆเข้ามันก็หยุดคิดลงได้ อันนี้ ถ้าไปลืมลมหายใจเข้าออกซะ มันก็คิดแล้ววันนี้นะ ฟุ้งไปแล้ว เราสังเกตดูตัวเองนะรู้ได้ทุกคนแหละ อย่างนี้นะ เพราะว่ามันย่อมเป็นแก่ผู้ มีชีวิตจิตใจอันนี้ฮะ ขึ้นชื่อว่ามีจิตใจอันนี้แล้ว จะไม่มีคิดนึกไปในอารมณ์ต่างๆนั้นไม่มี จริงอยู่เราจะห้ามไม่ให้มันคิดเสียเลยก็ไม่ได้ จิตนี่นะ แต่ว่าในขณะที่เรา ต้องการให้มันสงบเนี่ยเราก็ต้อง สะกดมันไว้ ต้องเพ่ง ลมหายใจเข้าออกทั้งสะกดมันไว้ด้วย จะปล่อยมันคิดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นมัน ไม่ได้ คือมันไม่มีปัญญา แล้วก็เป็นทุกข์ด้วย คนคิดมากๆไม่ใช่มันมีความสุขเมื่อไรอ่ะ มันมีความทุกข์มากทีเดียว รำคาญก็รำคาญ คิดไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย ดังนั้นให้พากันเห็นโทษ ของ ความคิดที่ไม่หยุดไม่ ยั้ง อันนี้ให้ได้ ผู้ใดเห็นโทษแล้วก็ ผู้นั้นก็จะเบื่อหน่ายในความคิด ก็ไม่ ส่งเสริมความคิดแบบนี้นะ มีแต่มุ่งให้จิตสงบในเบื้องต้นนะ แต่ในตอนต่อไปนั้นจึงค่อยใช้ความคิดแบบนั้นนะ เมื่อจิตตั้งมั่นได้ดีแล้ว ก็ กำหนดพิจารณาสิ่งที่ ควรพิจารณา สิ่งใดที่ไม่ควรพิจารณาก็ไม่พิจารณา เพราะว่าสิ่งใดที่มัน ไม่ เป็นเครื่องเกื้อกูลแก่ความรู้ยิ่งเห็นจริง หรือว่าเรื่องใด เป็นไปเพื่อ สะสมกองกิเลสแล้วก็ไม่คิด เรามาคิดตั้งแต่สิ่งที่ มันไม่เป็นไปเพื่อสะสมกองกิเลส เรามาพิจารณา สิ่งที่ทำให้จิตเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดี อันนี้ เป็นเรื่องที่ควรคิด เพราะว่า มันเป็นการละอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น ไปเรื่อยๆ ก็ให้พิจารณาให้มันเห็น ว่าการที่เราจะได้มาทนทุกข์ ทรมานอยู่ในโลกอันนี้นะ ก็เพราะความยึดถือนี่แหละเป็นปัจจัย มายึดถือเอาของไม่เที่ยงซะด้วยนะ ก็รูปกายอันนี้นะมันเที่ยงมาแต่ไหนล่ะ นั่นนะ ใจมันหลงต่างหาก มันสำคัญว่าเป็นของเราจริงจัง ที่แท้ไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเรามันก็บังคับได้ มันก็จะไม่แปรผันหวั่นไหว แตกดับไปเลย เพราะใครๆแล้ว จะต้องการให้ร่างกายนี้แตกดับไปไม่มี มีแต่อยากจะอาศัยร่างกายอันนี้อยู่ตลอดไปนู่นนะ เกิดมาแล้วนะ นั่นเอง แต่มันก็ไม่เป็นไปตามใจหวัง ดังนั้นเราต้อง พิจารณาดู ให้มันรู้มันเห็นความจริงเหล่านี้ แล้วมันจะได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดได้ มันต่อกันไปอย่างนั้น คุณธรรมเหล่านี้นะ เมื่อมันคลายความกำหนัดจิตก็วิมุตติ คือหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ก็จะไม่ได้มาวนเวียน เกิดแก่เจ็บตาย อยู่ในโลกนี้ต่อไป เมื่อละกิเลสได้ เมื่อละได้เป็นบางอย่าง บางอย่างก็ยังละไม่ได้ ก็จำเป็น ต้องเที่ยวมาเกิดอีกก่อน แต่ว่าก็เกิดดี ถ้าบุคคลผู้ละกิเลสหยาบๆออกได้แล้ว กิเลสอันจะพาให้ไปทำบาปทำกรรมมันนั่นนะ สำคัญมากทีเดียวอ่ะ ต้องเพียรพยายามละให้มันได้ ถ้ามันไม่สามารถ จะละได้หมด ก็ให้ละไปได้ส่วนหยาบๆนั่นก็ยังนับว่าดีมากทีเดียวอ่ะ มันจะไม่ได้ทำบาปกรรมเวรใส่ตัวเอง แม้จะท่องเที่ยวเกิด ตายไปในสงสาร มันก็ไม่มีกรรมเวรตามสนองไป ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ได้อัตภาพร่างกายอันนี้มา ก็เป็นร่างกายที่สมบูรณ์ ไม่ค่อยมีโรคภัยอันร้ายแรงเบียดเบียน มีกำลังวังชาดี สามารถ ทำคุณงามความดีต่างๆได้ การทำความดี การฝึกตน หมู่นี้มันต้องเกี่ยวแก่สุขภาพ ของร่างกายด้วย ถ้าร่างกายนี้ไม่ แข็งแรงแล้ว มีแต่โรคภัยเบียดเบียน อย่างนี้นี่ การที่จะมาภาคเพียร พยายามชำระจิตใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใสนี่มันยาก เพราะฉะนั้น ผู้หวังความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสตัณหา เนี่ยอย่างนี้ก็อย่าไปสร้างบาปสร้างกรรม ใส่ตัวเอง สร้างแต่บุญแต่กุศล หาทางหลีกเลี่ยง จากบาปโทษ ห้าประการนั้นให้ได้ โทษ ในโลกอันนี้มันก็มีอยู่ห้าอย่างเท่านี้แหละ ถึงแม้จะปลีกย่อยออกไปมันก็ออกไปจาก โทษห้าประการนี้เองนะ ออกไปจากนี่แหละ เช่นเป็นภิกษุสามเณรอย่างนี้นะ ต้องมีความประพฤติ ดี หรือความประพฤติต้องละเอียดละออ กลัวคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ดังนั้นพระศาสดา จึงทรงบัญญัติ สิกขาบทห้าม ไม่ห้ามความประพฤติ อันหยาบคายต่างๆ แม้ความประพฤติชั่วอย่างละเอียดเข้าไป ก็ทรงบัญญัติห้าม ซึ่งไม่เหมือนคฤหัสถ์ คฤหัสถ์นั่น ดูจะความบัญญัติห้าม อันนั้นเป็นความประพฤติที่ยังหยาบ ห้ามไม่ให้ประพฤติอย่างหยาบ ความประพฤติอย่างละเอียดเข้าไป พุทธบัญญัติอันนี้ยังไปไม่ถึง เพราะว่าทรงบัญญัติตามเพศตามภูมิ ของบุคคล อันผู้เป็นนักบวชนี่ท่านเรียกว่าอุดมเพศ เป็นเพศอันอุดม จำเป็นก็ต้องมีความประพฤติ ละมุนละไม กลัวเป็นคฤหัสถ์ครองเรือน เป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจ หน้าที่ของตน ให้พึ่งพากัน ฝึกความประพฤติของตนให้เหมาะสม กับภูมิกับเพศของตน ผู้เป็นนักบวชอันนี้ต้องมี จรรยามารยาทละมุนละไม อย่างดีทีเดียว ก็จึงนำมาซึ่งความเลื่อมใส ศรัทธาของ ประชาชน ผู้แสวงบุญ พุทธศาสนิกชนผู้แสวงบุญ ก็ ต้องการทำบุญให้ทาน แก่ สาวก สงฆ์ของพระพุทธเจ้า ผู้มีความประพฤติ ดี มีจรรยามารยาทละมุนละไมดี นั่นแหละ ถ้าทายกทายิกา หากไปเห็นพระภิกษุสามเณร รูปใด มีจรรยามารยาทไม่ละมุนละไม กิริยาอาการหยาบโลนต่างๆและมีความประพฤติ นอกธรรมนอกวินัยออกไป เช่นนี้ ทายกทายิกาทั้งหลายเขาก็ไม่ เลื่อมใสไม่นับถือ นั่นต้องให้เข้าใจ เพราะเขาก็รู้นี่ ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านี่ จะต้องปฏิบัติ ดีอย่างไรจะต้องวางตนอย่างไร จะต้องดำรงความเป็นอยู่อย่างไร จึงจะเหมาะสมกับ สมณภาวะ อย่างนี้นี่ ทายกทายิกาเขาย่อมรู้เหมือนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเป็นสมณะนี่ มันก็ต้องประพฤติตนให้ สมควรที่จะเป็นเนื้อนาบุญ ของชาวโลกให้ได้ เพราะว่า บริษัทสี่เหล่านี้นะต้องอิงอาศัยกัน การสร้างบุญสร้างกุศล ไปสวรรค์ไปพระนิพพานก็ดี ต้องได้อิงอาศัยกัน พระภิกษุสามเณร ก็ต้องได้อาศัยทายกทายิกา ผู้มีศรัทธาผู้มีศีล นั่นแหละ ผู้มีศรัทธาผู้มีศีลแล้ว ก็ย่อม สละจตุปัจจัย ทั้งสี่ มาบำรุง พระภิกษุสามเณร ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า พระภิกษุสามเณร ก็ประพฤติตน ให้เป็นคนควรรับทักษิณาทาน ของทายกทายิกาให้ได้ แล้วก็ต้องศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัย ให้รู้ให้เข้าใจ เพื่อจะได้แนะนำสั่งสอน ทายกทายิกา ผู้มีอุปการะคุณ เพราะการแนะนำสั่งสอนนี่ เราจะพูดตรงๆไปเลยอย่างนี้มันไม่ได้ เรื่องมันนะ ถ้าหากว่าพูดตรงๆไปเลยนี่ คนก็เชื่อคนก็ ปฏิบัติตามได้เลย เช่นนี้นี่ พระพุทธเจ้าก็จะไม่ได้ ทรงแสดงธรรมมากมาย ถึงป่านนั้น ต้องคิดดู การที่พระองค์เจ้าทรงแสดงธรรมมากมายอย่างนั้นนะ ก็เพราะเหตุว่า พระองค์จะทรงแสดงแต่ธรรมะล้วนๆตรงไปตรงมาเลยอย่างนี้ คนทั้งหลายไม่เข้าใจ ไม่สามารถที่จะ ยินดีพอใจประพฤติปฏิบัติตามได้ ก็ไม่ได้ประโยชน์อันใด พระองค์ก็ทรงเลือกแสดง แก่บุคคลผู้มีอินทรีย์แก่กล้าเต็มที่แล้วเท่านั้นแหละ ท่านเหล่านั้นนั้น แม้พระองค์จะแสดงธรรมล้วนๆย่อๆท่านก็ พิจารณารู้ได้ตามได้ในทันทีเลย หลุดพ้นไปจากกิเลสตัณหาได้ เพราะฟังธรรมเพียงนิดหน่อยเท่านั้นแหละ แต่ท่านผู้เช่นนั้นมีจำนวนน้อย อันผู้ที่ มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ จะต้องแนะนำสั่งสอน ด้วยอุบายปริยายต่างๆมีจำนวนมาก แต่ในครั้งพุทธกาลก็ดี การตกมาสมัยทุกวันนี้มันก็ยิ่งแล้ว อันบุคคลผู้ที่ มีอินทรีย์ยังอ่อนน่ะมีเป็นจำนวนมากทีเดียว นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านี่ ก็จะต้องศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัย จำให้ได้ เมื่อจำหลักธรรมหลักวินัยได้แล้ว มันจะเกิดปัญญาขึ้นบัดนี้นะ มันจะเกิดความรู้พิเศษขึ้นมา พอเราได้หลักแล้ว พระองค์ทรงแสดงหลักไว้ให้แล้ว อย่างที่นัก เรียนธรรมเรียนวินัย อยู่นี่แหละ นี่เรียกว่าเรียนหลักสูตร ธรรมะ เพื่อ จะได้เอาไปสอนตัวเองบ้าง แล้วก็ไปสอนคนอื่นบ้าง ให้พากันเข้าใจความหมาย ของการเรียนธรรมเรียนวินัย เนื่องจากว่า กิเลสเนี่ยมันเหนียวแน่นมาก จิตใจมันก็หวงกิเลสนี่มากมาย มันไม่อยากยอมละมันถอนมัน เพราะฉะนั้นนะ มันจึงจำเป็นต้องมี อุบายแยบคายหลายอย่าง สอนตัวเองก็ดีสอนผู้อื่นก็ดี จึงมีอุปไมยอุปมา เช่นอย่างพระศาสดา ทรงแสดง ยกอุปมาร่างกายนี่ เหมือนกับหม้อที่นายช่างเขา ปั้น แล้ว มีทั้งอย่างสุก มีทั้งอย่างดิบ มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ทั้งหมดนั้น ย่อมมีความแตก สลายไปเป็นธรรมดา ผลสุดท้ายนะ เมื่อใช้ไปใช้ไป มันก็แตกดับได้ ฉันใดร่างกายอันนี้ก็เป็นเช่นนั้นแหละ เมื่อดวงจิตได้มาอาศัย มันใช้มันทำกุศลคุณงามความดีไป หรือบุคคลผู้ ไม่รู้ไม่ฉลาด ก็มาใช้กายวาจาอันนี้ทำ ชั่วพูดชั่วไป นานเข้า มันก็สึกหรอไป ในที่สุดมันก็แตกดับทำลายไป นี่ก็เช่นเดียวกับหม้อนั่นแหละ พระองค์เจ้าทรงแสดง อุปมาอุปมาอย่างนี้แหละ แล้วผู้ฟังทั้งหลาย ก็เอาไปคิดไปตรองเปรียบเทียบกัน ตามที่พระองค์เจ้าแนะนำนั้น ก็ย่อมเห็นจริงตาม เห็นว่าร่างกายนี่แน่นอนเหมือนกับหม้อนั่นแหละ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ร่างกายสังขารอันนี้ พระองค์เจ้าเปรียบอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนอย่างของที่ขอยืมเขามา ธรรมดาสิ่งของที่ยืมเขามา มันเมื่อมาใช้แล้วก็ต้องส่งคืนเขา เราจะโมเมเอาว่าเป็นของเรานั้นไม่ได้ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย เราขอยืมสมบัติของพญามัจจุราชเขามา นั่นแหละ ยืมมาอาศัย สร้างบุญสร้างกุศล สั่งสมสติปัญญา ความรู้ความฉลาดให้เกิดขึ้น เพราะถ้าหากว่า ไม่ได้ร่างกาย อันเป็นของมนุษย์นี่ มันก็ไม่สามารถจะสร้างบุญกุศลได้ ไม่สามารถจะสร้างสติปัญญาอันสุขุม ลุ่มลึกได้ ฉะนั้นแหละให้ถือว่า เรา ขอยืม เอาสมบัติของพญามัจจุราชเขามา ทำการค้าขายก็ว่าได้ คือมา สั่งสมบุญกุศลนั่นแหละ เรียกว่าจะว่ามาค้าขายก็ได้ ทีนี้เมื่อมีกำไรแล้ว ทุนก็ต้องส่งคืนเขา มีกำไรอย่างไรอ่ะ มีกำไรก็คือเราได้บุญได้กุศล ตั้งมั่นอยู่ในใจ ได้บุญได้กุศลได้สติปัญญา เป็นที่พึ่งของดวงจิตนี้ นี่เรียกว่าได้กำไร ส่วนร่างกายนี่ก็ เมื่อมันหมดบุญเก่า ที่ตนได้สั่งสมอบรมมาแต่ก่อนแล้ว มันก็แตกดับทำลายไป นี่คล้ายๆกับว่าเราส่งคืนมัจจุราช เขา ส่งต้นทุนคืนให้เขาไป อันผู้มีปัญญา ได้พิจารณาเห็นเช่นนี้แล้ว ก็จึงไม่นิ่งนอนใจ เพราะว่า ชีวิตนี้ มันมีขอบเขตจำกัด เหมือนกับ เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆมี หม้ออย่างที่พระศาสดาทรงเปรียบไว้นั่นแหละเป็นต้น ย่อมไม่จีรังยั่งยืน ย่อมไม่จีรังยั่งยืนอยู่ได้ เพราะเหตุนั้นนะ ก็อย่าพากันนิ่งนอนใจ จงพากันเพ่งพิจารณา ร่างกายอันนี้ให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อมันไม่เที่ยงก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง มันก็ยักย้ายผันแปรไปอยู่อย่างนี้แหละ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆ เดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็ตัวร้อน เดี๋ยวก็ปวดท้อง เป็นหวัดเป็นไอ สารพัดแต่มันจะวิบัติแปรปรวนไป ดังนั้นควรพิจารณามันเห็นแจ้ง แล้วมันจะได้เบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดยินดี ทั้งรูปร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี่ด้วย แล้วก็ คลายความกำหนัดยินดี ในรูปอื่น ด้วย รูปอื่นมันก็มีสภาวะเหมือนกันนี่แหละ ไม่แตกต่างกันเลย ดังนั้นเราต้องพิจารณา เมื่อทำใจให้สงบลงไปแล้วนะ อย่าไปนั่งโงกง่วงอยู่เฉยๆ เพ่งพิจารณาดูให้มันเห็น เมื่อเห็นรูปแล้วก็เห็นนามด้วยกันนั่นแหละ เพราะว่านามธรรม มันก็อาศัยอยู่กับ รูปร่างกายนี่แหละ กับจิตนี้เองเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไปอาศัยอยู่ที่อื่นหาไม่ได้ เมื่อเห็นรูปแล้วก็เห็นเวทนา เห็นสัญญา เห็นสังขาร เห็นวิญญาณ เมื่อตามสภาพความเป็นจริงแล้ว ก็ให้ปล่อยให้วางไว้ตามสภาพ อย่าไปยินดียินร้ายกับมัน เมื่อวางไว้ได้ จิตใจมันก็รวมลง มันก็ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนี้ เรียกว่าก็รู้เท่า ร่างกายนี้ ตามความเป็นจริง เมื่อจิตมันตั้งเป็นปกติอยู่ได้ ก็รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ ให้ได้ อย่าให้ความรู้ความเห็นเช่นว่านี้มัน เสื่อมไป ดังแสดงมา